ข้อความจากคนเก่า เขาอยากจะบอกอะไร เป็นการอัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณประจำวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีคนเก่าหลายคน การที่คุณผ่านมาเจอคลิปวิดีโอนี้ แล้วคุณนึกถึงใครเป็นคนแรก นั่นคือคำทำนายของเขานะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะว่าคนเก่าคนนี้เขามีอะไรที่อยากจะอัปเดตหรือสื่อสารผ่านไพ่สำรับนี้มาที่คุณนะคะ ใบแรก อืม รู้สึกว่าช่วงนี้ทำไมคุณดูดีขึ้น ดูสวย ดูหล่อขึ้น ดูมั่นใจในตัวเองนะคะ เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณในทุกๆด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่าง หน้าตา การแต่งกาย และเขารู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตของคุณมันดูแบบ ดูมีอันจะกินนะ เนี่ย กินเที่ยวช้อปปิ้ง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขน่ะ ออกแนวแบบว่ามาส่องแล้วเห็นชีวิตเราดีขึ้นในทุกๆด้าน แล้วรู้สึกเสียดาย ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่แบบออกแนวแบบว่าตามสืบตามส่องนะคะ อยากรู้ความเป็นไปของคุณ พอรู้ว่าชีวิตของคุณน่ะหลังจากที่ไม่มีเขาแล้วมันเปลี่ยนแปลงขนาดเนี้ย ก็จะมีอาการแบบจี๊ดๆนิดนึงอ่ะเสียดายนะคะอ่ะแล้วเขาอยากจะบอกอะไรอีก เขารู้สึกว่าพอคุณโสดอ่ะ คุณดูมีความสุขขึ้นนะ ไพ่สองใบเนี้ย energy คล้ายกันมากเลยนะ ชาแทบจะแยกไม่ออกเลย ดูมีความสุข ดูคุณใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ดูมีความสุขมากกว่าตอนอยู่กับเขา ดูมีกินมีใช้นะคะ และเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาสนใจ มีคนเข้ามารายล้อมนะคะ จากที่ณชาเห็นไพ่ใบนี้คุณเห็นไหมคะ มีนกเนี่ย เนี่ยนกสองสามตัวบินอยู่รอบๆคุณ อ่า ดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้น ดูชีวิตดี ดูมีความสุข แล้วก็ดูฮอตมากๆเลย มีคนมาจีบ มีคนเข้าหา ทำไมคุณถึงเปลี่ยนแปลงไปขนาดเนี้ยนะ ในวันที่เขากับคุณไม่ได้คบกันแล้วอะทำให้เขาอยากติดต่ออ่ะ เออ เนี่ย สามเหรียญ ทำให้เขาเริ่มคิดที่จะติดต่อกลับมา อยากกลับมาจริงๆนะเนี่ย อยากกลับมาพูดคุย อยากกลับมาลองปรับจูนความคิดเข้าหากัน เหมือนเขาอยากไปต่อนะคะ ไพ่สามเหรียญ น่าจะเห็นพลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะ อยู่ในช่วงของการคิดวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่าง ที่จะเข้าหาคุณนะคะ เชื่อว่าเร็วๆนี้นะคะ ภายในไม่เกิน สาม สัปดาห์นะคะ สาม สัปดาห์ คนคนนี้จะมีการติดต่อกลับมา เป็นการทิศทางการติดต่อจะเป็นในทิศทางของการกลับมาปรับความเข้าใจ และถ้าสามารถปรับความเข้าใจกันได้ มีแนวโน้มที่จะได้พัฒนาต่อนะ นี่คือ นี่คือความคิดความอ่านของเขานะ อ่ะ เขาอยากจะบอกอะไรอีก ไพ่โอ้ชัดเจนมากเลย อืม คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ขึ้นมากๆเลย และเขาก็เริ่มกังวลแล้ว เริ่มไม่มั่นใจแล้วนะคะว่าคุณจะยังรอเขาไหม ถ้าเกิดว่าเขาติดต่อมาจริงๆอ่ะ คุณจะยังให้โอกาสเขาไหม เขารู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตของคุณอ่ะ มันดีขึ้นแล้วมันมีตัวเลือกมากขึ้นน่ะนะคะ โอ้ สถานการณ์ของเขาตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ ฝั่งของคุณน่ะมีความสุข สวยหล่อขึ้นชีวิตดี ฮอต มีคนเข้ามาคุย มีตัวเลือกนะคะ หน้าที่การงานไปได้ดี มีกินมีใช้ แต่ฝั่งของเขาย่ำแย่ เขาน่าจะมีปัญหาส่วนตัวค่อนข้างเยอะ บางคนก็คืออกหัก มีปัญหาความรัก บางคนก็คือมีปัญหาสุขภาพ มีปัญหาการเงินการงาน เพราะฉะนั้นในตอนนี้ชีวิตของเขาอ่ะมันตรงข้ามกับคุณ เหมือนเขาต้องการใครสักคนหนึ่งอ่ะที่มาฮีลใจเขานะคะ ณชารู้สึกว่ามันไม่แฟร์ไหม กับการที่พอชีวิตของเขามันเจออุปสรรคปัญหา แล้วเขาค่อยกลับมาคิดถึงคุณ แต่ในวันที่ชีวิตของเขามีความสุขไปได้ดี เขากลับเลือกที่จะทิ้งคุณไปนะคะอ่ะ เขาอยากจะบอกอะไรอีก เหมือนเขาต้องการให้คุณน่ะเข้าไปฮีลใจเขาอ่ะ เข้าไป support ช่วยเหลือเขานะ โอ้ยได้แต่เฝ้ามองคุณนะคะ อยากกลับมาเหลือเกิน จะเป็นไปได้ไหมที่เขาจะกลับมา คือ energy ของไพ่เนี่ยมันเห็นชัดอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนที่ออกจากคุณไป แล้วเขาอาจจะไปกับใครคนอื่น แต่พอตอนนี้เห็นไหมหันมาหันมองกลับมาที่คุณน่ะ เสียดายคุณ อยากกลับมา ก็พูดตรงๆเลย ฉันเสียดายเธอมาก ฉันอยากกลับมา ฉันเห็นเธอมีความสุข ฉันเห็นเธอเปลี่ยนแปลง เธอดูดีขึ้น และตอนนี้ชีวิตของฉันมันแตกต่างกับเธอมาก มันย่ำแย่ จะขอโอกาสกลับมาว่างั้นเถอะ นี่คือข้อความของเขานะคะ ที่ณัชชาเห็นเนี่ย อ่ะทีนี้ณัชชาขอเปิดไพ่เพิ่มให้คุณคุณละกันว่า คนคนนี้เขาจะติดต่อกลับมาใช่หรือไม่ อ่ะขอดูซิ กระเด็นไปนู่นเลย เขาจะติดต่อกลับมาใช่หรือไม่ อ่ะขอสามใบนะ แน่นอนค่ะ จะมีการติดต่อ จะมีการมาง้อนะ จะมีการนัดออกไปทานข้าวพูดคุยกัน และก็จะขอโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะ ไพ่มันก็ขึ้นมาอย่างนี้จริงๆนะ เริ่มจากนำดอกไม้มาให้มาง้อ ชวนออกไปทานข้าวกินข้าว พูดคุยกัน และท้ายที่สุดแล้วก็จะโน้มน้าวเกลี้ยกล่อมขอคืนดีกับคุณ ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่คุณนะ ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ เขาเห็นคุณเปลี่ยนแปลงขึ้นดูดีขึ้น แต่ฝั่งของเขามันย่ำแย่ลงนะคะ เขาก็เลยเสียดาย เขาก็เลยจะกลับมา ต้องการใครสักคนหนึ่งมาเติมเต็ม แล้วเขาก็หวังว่าคุณจะ support ช่วยเหลือเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักกำลังใจ แล้วก็เรื่องใน ในเรื่องของการเงินอะไรประมาณนั้นนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ณชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ